อ่าวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ฮาร์เลย์พระรามเก้า
สวัสดีค่ะ
มาเจอน้องลูกหมีแล้วก็มาเจอพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นพอดีบังเอิญมาเจอพี่ต้นพอดีเลยพี่ต้นกำลังจะออกรถใหม่จากศูนย์ รุ่นอะไรนะรุ่นอะไรนะ
รุ่นอะไรคะพี่
รุ่นรถไกด์ Special ครับ
Road Glide Special
ครับ
โอ้โหเป็นฤกษ์ดียามดีนะวันนี้นะเตรียมไปออกทริปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่วันที่สิบสามที่จะถึงเนี่ย
ทริปที่สิบสามนี้เขาใหญ่นะ Forty Thailand นะ
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะมาดูรถ Road Glide ของพี่ต้นหน่อย ลูกหมีมีอะไรแนะนำไหมเนี่ย
พี่ต้นคะ เอ่อตัดสินใจนานไหมที่จะขยับจาก สี่แปด Thailand มาเป็นคันเนี้ย
สิบห้าวัน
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 เยี่ยมเลยฮะ
โหพี่คิดเร็วดีนะครับ
เอ่อ คิดยังไงบ้างถึงถึงคิดว่าอยากจะขยับมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราควรจะขยับรถ
เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยว
อ่า
เวลาออกทริป เออ ตอนนั้นขับแฟตบอยอยู่
ค่ะ
ว่าความเร็วสูงเนี่ยจะจะไม่ค่อยไหวเรื่องลม
อ่า
ก็เลยว่าสนใจตัวหัวโต
หัวโต
เวลาออกทริปจะได้สบาย
อ่าบังลม
บังลมอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ แนวคิดถูกต้องพี่ ที่แนะนำให้พี่เขาเอา Road Glide Special อะค่ะเพราะว่าพี่เขา เน้นเดินทาง
เน้นท่องเที่ยวเดินทางเนาะ
ใช่
คันเก่าเขาคือ Fat Boy ไง
อ่า
แฟตบอยใช่
มันก็จะปะทะลม อ่ะ
แต่คันนี้ผมว่าน่าจะจบ
คันนี้สบายค่ะ
จบเลยนะครับ
สบายเลยใช่
แต่แฟตบอยก็หล่อนะพี่ก็ขับแบบเท่ๆหล่อๆได้เหมือนกันนะ
เสียได้อยู่เสียได้อยู่
คลิปก่อนหน้านี้ Fat Boy คันสีดำรถพี่ต้นค่ะ
เออ อ้าวเหรอโอ
ใช่รถพี่ต้นคันหล่อๆคันสีดำล้วนอะ
้ อืม
เสียได้อยู่ขายไปอ่ะ
คันนั้นก็ขับหล่อนะพี่แต่อันนี้ก็เดินทางไกลได้ดีเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีค่ะ
สบายเนาะก็
เพราะว่าเป็นคนชอบขี่รถเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้วก็เลย
อืม
ตัดสินใจแบบสิบห้าวันอ่ะก็คือเข้ามาจองเลย
โอเคถ้างั้นแสดงว่าลูกค้าท่านใดพี่ๆที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะลอง ขยับรถ ตัดสินใจมาดูที่ Power ได้นะคะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับมาชมรถพี่วอยสักหน่อยนะ
โอเค ครับผมครับ
เก็บสัมภาระได้สบายเลยค่ะเพราะว่ารุ่น Road Glide Special กระเป๋าจะใหญ่ ใหญ่กว่ารุ่น เอส ที เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางจริงๆอย่างพี่ต้นเนี้ยเดินทางประจำก็จะเอากระเป๋าใหญ่ยาวคลุมท่อ เครื่องหนึ่งร้อยสิบสี่ cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ค่ะขี่สบายค่ะมีเบาะซ้อนกับที่พักเท้าคนซ้อนมาให้แล้วภรรยานั่งสบายค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตอนพี่ต้นขี่
อ่า เดี๋ยวตอนดูพี่ต้นออกจากสวนนะ
ขี่กลับอ่ะเดี๋ยวเขาจะขี่กลับนะวันนี้
เอออันนี้คือมารับรถเองแล้วก็
มารับรถ
ใช่ใช่
แล้วก็ขี่กลับได้เลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูพี่ต้นขี่กลับออกที่เท่กันนะ
ได้เลยค่ะ
ครับได้
จะได้เราจ่ายเลย คือ background ร้อยมาเลย ลืมแล้วแต่ใช้เขา ใช้รอยทุกอย่างเลย ไม่แล้วพี่